สวัสดีครับ คลิปนี้บ่าวใจคนอุดรจะพามาเบิ่งสวนองุ่นนะครับเด้อ สวนองุ่นอิสราเอลหน้าหนาวครับ มักกะสีแห้งนั่นนี่แหละครับ มันฤดูกาลที่ว่าเพิ่นเก็บผลผลิตครับ เบื้องต้นมันที่เหรอครับ คือยังฟื้นแห้งบ้านเฮานี่คือยังของถิ่มของตายนี่ แต่ว่าเบิดหนาวมานี่เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่น้ำบำรุงเขานี่เขียวชอุ่มงามคือเก่าครับนี่ แต่เงิดหลี นี่ให้เพิ่นนี่เพิ่นแต่งกิ่งครับนี่ ตัดเพิ่นสิตัดประมาณนี้แหละ ใส่ปุ๋ยใส่น้ำเขาวิดหนาวเขานี่งามชอุ่มคือเก่าครับ ประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยครับเพิ่น เริ่มเขียวเริ่มงามเพิ่นสิแต่งเริ่มกุมภามีนานี่แหละ ครับสวนเพิ่นก็กว้างใหญ่อยู่ ประมาณยี่สิบกว่าไร่สามสิบไร่นะครับ สวนองุ่นอิสราเอลหน้าหนาวครับสิประมาณนี้ละใบแห้งมันสิหล่นครับถือความหนาว สู่หนาวสู่ฝนมาได้ พุ่นก็จะเป็นโรงเรือนป่าแตงสวนแตงครับเขาเจ้ากำลังสิปลูกแตงมีแรงงานไทยสิบสองคน เบี้ยบ่ทันมา พาเบิ่งสวน องุ่นอิสราเอลครับ องุ่นนี่ก็จะเป็นองุ่น องุ่นเฮ็ดไว้ครับองุ่นน้อย หน่วยบ่ใหญ่ มีในข้างในจักหน่อย เขาเจ้าเฮ็ดเป็นไว้ ใส่คนมาแต่งกิ่งอยู่จักหน่อยนี่แหละ แรงงานไทยสิมาแต่งจักหน่อยประมาณกุมภา ใบมันโลนเบิดสิแต่งง่าย เติมน้ำเติมปุ๋ยเขาเขียวชอุ่มคือเขา เงืดแห้งปุ๋ยเขาเจ้าดีแห้ง สายยางเขาเจ้า สายยางน้ำหยดครับ นี่แหละปุ๋ยกับน้ำไปเหมือนกันบ้าน เขี้ยล่ำเพิ่นนี่ หลายปีแล้วครับเนี่ยอยู่ได้เป็นยี่สิบกว่าปีพุ่นละ สวนองุ่น ปลูกเที่ยวเดียวเที่ยวตัดเที่ยวแต่งเที่ยวเติมปุ๋ยอยู่นี่ นี่นะครับ สวนองุ่นหน้าหนาวก็สิประมาณนี้แหละ มันบ่มันยามผลผลิตเขาเจ้าจักหน่อยพู้นแหละหน้าร้อนวิดหนาวจักหน่อยนี่ ก็สิได้เห็นเป็นหมากเป็นพวง ครับคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับขอบคุณที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ